องอาจเป็นเอกโกษาเหล็กผู้เกรียงไกรทหารกล้าของพระนารายณ์พี่ชายของโกษาปานเดิมอยู่กรุงหงสายกครัวมาพึ่งโพสมภารกรุงศรีให้สุขสรานกตัญญูพดุงรุ่งเรือง วีรกรรมร่ำลือไกล รวมเชียงใหม่เป็นไทยหนุนเนืองรบ ตะเลงเร่งสร้างเมืองนำฟูเฟื่องใจเมืองทรนง องอาจเป็นเอกโกษาเหล็กผู้ยืนยงเหล็กกล้าของความซื่อตรงปักธงหัวใจคนจริง องอาจเป็นเอกโกษาเหล็กผู้เกรียงไกรทหารกล้าของพระนารายณ์พี่ชายของโกษาปานเดิมอยู่กรุงหงสายกครัวมาพึ่งโพสมภารกรุงศรีให้สุขสรานกตัญญูพดุงรุ่งเรือง วีรกรรมร่ำลือไกล รวมเชียงใหม่เป็นไทยหนุนเนืองรบ ตะเลงเร่งสร้างเมืองนำฟูเฟื่องใจเมืองทรนง องอาจเป็นเอกโกษาเหล็กผู้ยืนยงเหล็กกล้าของความซื่อตรงปักธงหัวใจคนจริง โลกมีดวงตะวันเพลิดแพรวแผ่นดินมีทักแก้วคนกล้า พระเจ้าตากกู้ชาติพัฒนา มหาสุรสิงห์คู่ราชบัลลังก์ ปราดเปรื่องเรื่องชื่อลือล้ำวีรกรรมนายบุญมาฟ้าสั่ง เป็นนายสุจินดาผู้เด่นดังเส้นทางเรือโกลนของกระแต อาสารบสู้กู้แผ่นดิน ร่วมองค์ตากสินแน่วแน่ รบพม่าปราบชุมชนตีขแมเยียวยาบาดแผลให้พี่น้องไทย ศึกทุ่งลาดยาครานั้น ป้องขันทสีมาไว้ได้ ผลัดแผ่นดินสืบดำรงคงไทยสุรสิงห์ยิ่งใหญ่นิรันดร โลกมีดวงตะวันเพลิดแพรวแผ่นดินมีทักแก้วคนกล้า พระเจ้าตากกู้ชาติพัฒนา มหาสุรสิงห์คู่ราชบัลลังก์ ปราดเปรื่องเรื่องชื่อลือล้ำวีรกรรมนายบุญมาฟ้าสั่ง เป็นนายสุจินดาผู้เด่นดังเส้นทางเรือโกลนของกระแต อาสารบสู้กู้แผ่นดิน ร่วมองค์ตากสินแน่วแน่ รบพม่าปราบชุมชนตีขแมเยียวยาบาดแผลให้พี่น้องไทย ศึกทุ่งลาดยาครานั้น ป้องขันทสีมาไว้ได้ ผลัดแผ่นดินสืบดำรงคงไทยสุรสิงห์ยิ่งใหญ่นิรันดร เกิดมาเป็นไทยหัวใจนักสู้ คุณรองปลัดชูคือผู้กล้าหาญ ขุนพลเรืองเวทชาววิเศษชัยชาญงดงามวีรกรรมท่านตำนานแห่งนักรบไทย เกิดมาเป็นไทยหัวใจแกร่งกล้า สู้ศึกอาสา หวังพาชาติตนพ้นภัย ศึกอ่าวว่าขาวรบเช้าถึงเที่ยงจำได้เป็นน้ำน้อยแพ้ไฟ สู้ตายพร้อมกับศัตรู กองทัพพม่ายกมานับหมื่นสี่ร้อยไทยยืนกล้ารบกล้าสู้ กองอาถมาตคุณรองปลัดชูตัวตายชื่อยังคงอยู่เชิดชูศักดิ์ศรีดีงาม เกิดมาเป็นไทยหัวใจรักชาติกองอาถมาตประกาศศักดาสยาม คุณรองปลัดชูนักสู้นิรนามรักเขตรักคามนามคุณรองปลัดชู กองทัพพม่ายกมานับหมื่นสี่ร้อยไทยยืนกล้ารบกล้าสู้ กองอาถมาตคุณรองปลัดชูตัวตายชื่อยังคงอยู่เชิดชูศักดิ์ศรีดีงาม เกิดมาเป็นไทยหัวใจรักชาติกองอาถมาตประกาศศักดาสยาม คุณรองปลัดชูนักสู้นิรนามรักเขตรักคามนามคุณรองปลัดชู ขอลำดับกลับกล่าวพระเจ้าเสือเดิมชื่อเดือมุทะลุดุเหลือหลายชี้ให้เห็นเป็นบุตราพระนารายณ์สืบเชื้อสายกับไพร่พลชนสามัญ พระนารายณ์ยกทัพไปปราบศึก ที่หานฮึกคุกคามตามเขตคัน ภาคพายัพนับว่าไกล สมัยนั้นหากนับวันประจวบเกือบขวบปี ทรงได้หญิงพริ้งพราวสาวโสภามาเป็นบาทบริจาคข้างพระที่ครั้นเลิกทัพกลับมาสู่ธานี นางโฉมศรีตั้งครรภ์วันต่อมา ครั้นคันนี้มีกำหนด ทศมาสก็เคลื่อนคลาดปรากฏโอรสา ทัพหลวงยังตั้งพหลพลโยธาณพิจิตรภารา ระหว่างทางตำบลนี้นี่หรือชื่อสำเนียกพากันเรียกตามประวัติไม่ขัดขวางเรียกเสียโก้ ว่าโพ ประทับช้างเป็นเส้นทางเดินทัพกลับพาราครั้นเสด็จถึงกรุงก็ยุ่งยากทรงกระดากพระบรมวงศา จึงประทานนางพรหมกุมาราให้พระเพทราชาข้าหลวงเดิม
ทำความเคารพ ผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สาม ทั้งหมดแถว อึ้ง กับผมร้อยโทก้านรงค์ปรีชาวงศ์ ผู้คุมแถว ได้นำพลังพลนายทหารนายสิบและพลทหาร มากระทำพิธีรับส่ง หน้าที่และมอบการบังคับบัญชาของผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สามกองบัญชาการช่วยรบที่สามมีจำนวนยอดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านายบัดนี้พร้อมแล้วอัพ ตามระเบียบ อัพ
ในสิบ พลทหารที่รักทุกคน ตามที่กองทัพบกได้ออกคำสั่งให้กระผมไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ กองกิจการพลเรือนกองทัพน้อยที่สาม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป กระผมได้ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สาม กองบัญชาการยุทธภพที่สาม มาถึงวันส่งมอบหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาในวันนี้รวมแล้วเป็นเวลา สี่ ปี แปด เดือน ในห่วงที่ผมมารับตำแหน่งผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สามนั้น ผมถือว่าเป็นห่วงเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิต และในโอกาสนี้ผมขอกล่าวแสดงความขอบคุณกำลังพล ทุกนายจากใจจริง ที่ได้ให้ความร่วมมือทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติงานกับผมมาเป็นอย่างดียิ่ง ตลอดห่วง สี่ ปี แปด เดือนที่ผ่านมา ผมจะจดจำความดีของท่านตลอดไป ผมขอฝากกองพันซ่อมบำรุงที่สามไว้ในกำมือของพวกเราทุกคน และมั่นใจว่าภายใต้การนำของพันเอกวีรพงษ์เลิศล้ำ ผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สาม จะทำให้กองพันซ่อมบำรุงที่สามมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ทัดเทียมหน่วยระดับกองพันของกองทัพบก และเป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ในโอกาสที่ผมต้องย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ผมสามารถให้การสนับสนุนได้ ผมยินดีที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถ ที่จะทำ ที่จะทำได้ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพวกเราทุกคน และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพุทธานุภาพหลวงพ่อพระพุทธชินราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา ตลอดจนพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนนายทหารนายสิบพลทหารและครอบครัวทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นพลัง ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่อันมีเกียรติเพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอส่งมอบหน้าที่และมอบการบังคับบัญชา กองพันซ่อมบำรุงที่สามให้พันเอกวีรพงษ์เลิศล้ำผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สามณบัดนี้
ท่านรองผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนกองทัพน้อยที่สาม เพื่อนนายทหารที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูง ที่รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สามกองบัญชาการที่รบที่สาม ผมตระหนักดีว่ากองพันซ่อมบำรุงที่สามเป็นหน่วยที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหน่วยขึ้นตรงของกองบัญชาการที่รบที่สาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านอดีตผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่สามท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการปฏิบัติงานและพัฒนาหน่วย จนเป็นที่เชื่อมั่นและและได้รับความชมเชยจากผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอ นับเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกท่าน ผมขอยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่า จะปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของกองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบสาม ทั้งจะร่วมมือกับข้าราชการของหน่วย เพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยในงานที่หน่วยเหนือมอบหมายประสบผลสำเร็จ และได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บัญชา และ หน่วยต่างในกองทัพที่สามหน่วยต่างๆในกองทัพภาคที่สาม ดังเช่นที่ผ่านมา ซึ่งการดำเนินการต่างๆ ที่ผมกล่าวมานั้น จะบรรลุสำเร็จหรือไม่เพียงใดต้องมาจากการปฏิบัติงานของพวกท่านทั้งหลายเป็นประเด็นสำคัญ ฉะนั้นหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์และพัฒนาแล้ว ผมพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแนะจากท่าน เสมอ พร้อมจะดำเนินการ ตลอดจนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ สำหรับ แนวทางดำเนินการของผม จะยึดถือนโยบายของผู้บัญชา และของอดีตผู้บังคับกองพัน ซ่อมบำรุงยี่สิบสามเป็นพื้นฐานในการทำงาน เพื่อให้เกิดความสอดคล้องและความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานต่อไป ท้ายที่สุดนี้ ผมในนามข้าราชการ ในกองพันซ่อมบำรุงยี่สิบสามกองบัญชาการที่รบที่สามขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ พระเดชานุภาพของสมเด็จพระศรีมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส พระปิดาพระสุพรรณกัลยา ตลอดจนพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงบันดาลพระทานพรให้ท่านรองผู้อำนวยการกองการพลเรือนกองทัพน้อยที่สามและครอบครัว ตลอดจนผู้ร่วมพิธีทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าต่อไป ในโอกาสนี้ ผมขอรับมอบการบังคับบัญชากองพันซ่อมบำรุงยี่สิบสามกองบัญชาการที่รบที่สามณ บัดนี้
แถว ตรง ระเบียบ พัก
นายเดือนั้นครั้นโตเป็นหนุ่มใหญ่ มีนิสัยใจคึกและฮึกเหิม ฝึกอาวุธฝึกมวยไทยไว้เพิ่มเติมจึงเหิมเกริมในจิต ไม่คิดกลัวฝ่ายพระเพทราชาพาในเดือคือนอเนื้อเข้าเฝ้าเจ้าอยู่หัว